สบายดียามแลงๆพี่น้องสิหกโมง ล่าสุดต้องมาลบกับแบ้ ปล่อยลงมาผัดบ่ขืนบาทนี่พี่น้อง เฮ็ดเฮือนแบ้ให้บักงามๆเบิ่งดู ขึ้นไป อยู่เทิงตัวหนึ่งบ่นี่จีโน่ เออ ขึ้นไปขึ้นไปเร็วๆเร็วๆขึ้นเร็วๆขึ้นไป อ่า อีได้สิขึ้นกับบ่ขึ้นแล้ววนเวียนอยู่ในบันได อืม พูนไปละสองแม่ลูกเนาะ อืม บักหัวเงี่ยงแล่นขึ้นแล้ว อ้าว อิหยังผัดสิยากแบบนี้บ่บาดนี้ หือ คันฮู้แบบนี้กูค้างมึงไว้เป็นอาทิตย์แล้วเอ้ย <laughs> เสียเส้น <laughs> หัวเงี่ยงเสียเส้นพูนมันคิดว่าคอกอยู่พูนแล้วมันแล่นไปพูนอีกแล้ว โอ้ยหั่นน่ะบ่จื้อซ้ำบักเงี่ยงกูซ้ำ ให้มันสิไปไสบาดนี้ หือ เขินเขินเขินมันบ่มีตัวผ้าขึ้นนั่นนี่คันอีดำขึ้นน่ะขึ้นเบิดนี่ ขึ้นไปอีดำแล้วก็ลอดไปลอดมาอยู่ เด้ผู้มันจื้อไปจื้อคอกตะพุ่น ไปอุ้มยังสู โอ้ยฮ้อนเด้ ฮ้อนเด้อ้าวเด้ ตะเวนสิตกดินแล้วนี่ อืม มึงดูผู้ ดูอีกไอ้ <laughs> สูระวังมันหลุดมือแล้วสู มันม่านอยู่นะฮะ มันม่านอยู่นะฮะนะ มันอยู่ดากมันขึ้นรถมันก็ขึ้นดอก
นี่นี่เอาไก่เขานี่
อยู่ก้นมันขึ้น โอ้ย โอ้ย
เอาไหน
จะแม่นซาด นอนตั้งสองคืน ขึ้นไปเด้อ ขึ้นไป ขึ้นไปโอ้จะเป็นอึ้งเด้
มันบ่มีจ่าฝูง
นี่อีจ่าฟุ้งนี่บอกขึ้นนี่มาจับคอมันลากขึ้นไปแน่ อีดำนี่ มึงอย่าซ้อนมันลัง ซ้อนไปไปซ้อนอีเงี่ยง ขึ้นไป โอ้ย
เพื่อนยังคือใหญ่แต่มันหลบกล้าขึ้นเนี่ยมันรู้
สู้นอนตั้งสองคืนผู้สุบจือบ่
รู้
มาจับคอมันดูจีโน่ นี่อีดำนี่
จับคอมัน
คอยจับเออ จูงขืนบาดนี้นะ
จุงมาจุงมา
มันมานอยู่
จูงคืนจูงคืน เอาคอมันมา มันพุด ขึ้นไป ไปเอาเข่าทางใน เอาออกมา เข่าคอกใน
มึงดูเออ ได้ขึ้นไปเปิดประตูนะ แง้มไว้อันไหนบ่นั้นอันนั้นรถบ่ต้องปิด เออเปิดไว้
ไปครับ มันน้ำมูก
โอ้ย
ตัวเล็กยับ
จะแม่นซาด ไปป้องมาซุ่มหน่อยเอาเอา <laughs> หนาวมึง
ว่าตกเตียงเลยสิตก
จนใน เอฟ ซี สิว่ามึงแสดงมึงไปตกเที่ยงขึ้นมาได้
อ้าวแน่นอนเด้ เอฟ ซี ถาม
เออ <coughs> เป็นบ้าแล่นไปทุกที่ป่านนี้ แม่อีหัวเงี่ยงนะอยู่ไสบ่ เออผู้ดี ไปสองโตพุ่น เบิ้งสองโตนี่มันสิขึ้นบ่ โอ้ อ้าว อย่าว่านะอีนี่โดน สงสัยอีนี่โดนนี่ส่งนี่ ไป สูบ่ลัดทางนั้นมันสิไปทางนั้นอีกสู เอาเข้าในเฮือนบัดนี้เอ้ย อีเอ้ย
จับเอาจับเอาไปเลย
ขึ้นคอกขึ้นคอกขึ้นคอก เดี๋ยวแม่อีหัวเงียงมันสิอันนั้นอยู่บ่ มันสิรู้จักทางขึ้นอยู่บ่ ขึ้นคอกขึ้นคอกเร็วๆ ขึ้นไป อืม โอ้ย
ขึ้นขึ้นขึ้นเฮือนใหม่
นั่น <laughs> มันเมื่อยขึ้นละอีน้อยนะ
เดี๋ยวได้เพิ่นสินำ
อืม ไปเลยเด้อป่วงไปเลยต้นนั้นนะ จีโน่ อุ้ยซองโตผมไปพูดเลย อืม เกินอีนี่กันลูก ลูกมึงอยู่เทิงพน นั่น นั่น ยังเอิดลูกทำไม <laughs> กูท้อได้สู กูท้อมากเลย อ้าว อืม มึงหลอกไว้บ่ล่างทางเทิง บ่ไล่ซุมนี่ขึ้นก่อนนี่ เดี๋ยวบักเงียง อ้าวเงียง อ้าวอ้าวอ้าวโดดลงมาอีกแล้วอ้าว อืม <laughs> ไปขึ้นห้องแล้วเร็ว <coughs> โอ้ย ขึ้นไป ขึ้นอึบ อึบให้กูหน่อยดู โอ้ยอึบกับบ่อึบหยังกับบ่หยังนี่ขึ้นแม่ลูกหลาคำแพง <sighs> อืมขึ้นไปแล้วแล้ว ขึ้น เอาตัวได้บอกขึ้นละลายสีมันสู แม่เถิก เอาสิลงมาอีกเลย
ขึ้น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 
สิบนาทีผ่านไป <laughs> ยังบ่ได้แล้ว อืม อืม คันบอกขึ้นแล้วกูสิปล่อยให้แบ้เทิกไล่สีสู้อยู่หลุมเด้อกูสิบอกเด้อ โอ้กูเมื่อยเด้ กูท้อเด้อสู ขึ้นไปทอดเออ นี่ลูกมันขึ้นแล้วมันไล่มันวันนี้โน่ โน่ป้อง
จีโน่ละจับเอากับเก่าจีโน่
บ่เห็นลูกแล้วบัดนี้
หืมบ่เห็นลูก
อืม ลูกกับบ่ปากอีกลูกขึ้นไป <laughs> โอ้ย อืมกูสิลาบสุดแล้วมื้อนี้แต่แม่นชาติ
เอาลงมาเถอะกัน
บักเทิกสีขาวที่บ่ได้ใส่อันมากระดิ่งนะเอาลงมาโลด เปิดไว้อย่างซี่แหละบ่ต้องปิดห้องนั่นนะให้มันนอนเลยมันเลือกนอนอุ้ยปิดซะก่อนนี่แล้วไปลากมันมา
จะเผามันเด้อ
สี่คนหลบกับแบ้ กระโพกกระโพมันแห้ง
พี่น้อง
มันแห้งคือยังนี่เด้อตัวเทิกนะ เพื่อสิขึ้น ไปเลยไปจ้า พี่น้องปองไป เรียบร้อยพี่น้องขอบคุณพี่น้อง ที่ติดตามด้วยพี่น้อง